ไปเลยไทซี่ วิ่งแข่งกันดึงงง ดูวิวสิ ข้างหน้าเป็นเสาสิงสาแล้ว กระโดดฮึบโคตรเท่เลยอะเร็วอีกนิดดึงงง ถึงแล้วกรุงเทพกับ Triceratops
เลยเจ้าไทวิ่งฝ่าด้านฮ่องกงกันเถอะ ระวังคานหมุนนะ กระโดด เยี่ยม เราถึงจุด save แล้ววิวิกตอเรียพอร์ต สุดยอดเลยเพื่อนใหม่ Triceratops ของเรา
เมืองทุ่งหญ้ามองโกเลียสวยมากเลย Triceratops ตัวนี้น่ารักจังไปวิ่งเล่นกันนะ เก่งมากเกาค้างให้หน่อยไปต่อเลย ดูวิวจากตรงนี้สิสวยสุดๆเลยใช่ไหมสนุก
วิ่งเลยเจ้าหนาม99ใครวิ่งกับไดโนเสาร์
สวัสดีครับท่านเจงกิสข่านจะมาสัตว์ประหลาดเขียวมาทำไม
นี่เพื่อนผมชื่อเจ้าหนามครับ
กว่าวันนี้มีไดโนเสาร์เพื่อนใหม่ด้วยวิ่งเลย Triceratops เร็วเร็วกระโอ้ยถึงเวทีลิเกแล้วน่ารักมากเลย ฟังแล้วกันนะคะสนุกสุดๆวิ่งต่อไปดูพระอาทิตย์ตกกันเถอะบ๊ายบายเวทีลิเกกัน Triceratops ของเราวิ่งเล่นใน Roblox กัน โอ้โหวิ่งเร็วมากเลย เอ้ยตรงนั้นมีเวทีมวยไทย ไปดูเร็ว โอ้โหเตะสวยมาก สุดยอดเลยเชียร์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 ว้าว
ไดโนเสาร์ Triceratops ของหนูใหญ่มาก ไปวิ่งเล่นรอบกรุงเทพกันนะขี้แล้วนะ โหเร็วมากเลยถึงสนามหลวงแล้วสุดยอดเลย บ๊ายบาย เจอกันนะ
มาแล้ววิ่งกันเร็วๆเดี๋ยวไม่ทัน โอ้โห เวทีใหญ่ไฟสวยมากเลยนั่งตรงนี้แหละนะ เดี๋ยวเริ่มแล้ว
ท็อปของหนูวิ่งไปดูมโนรากัน วิ่งเร็วมากเลยเดี๋ยวก็ถึงหมู่บ้านแล้วโหถึงแล้วสวยจังเขากำลังรำมโนราอยู่ดูมือเขาดิสนุกมากเลยเนาะพี่ Triceratops เย่
ในโลก Roblox กับไดโนเสาร์ Triceratops ไปวิ่งเล่นกันเถอะนะเพื่อนรัก โอ้ยมีเวทีด้วยกีตาร์ร็อกสีแดงแจ่มเลย พร้อมนะ Triceratops เราจะเล่น จริง ๆ เลยเพื่อนใหม่ของเราสวัสดีเจ้า ไปวิ่งเล่นกันเถอะ เดี๋ยวพาไปเที่ยวดินแดนอีสานนะครับเร็วมากเลยลมเย็นสุดๆ ดูสิมีเวทีหมอลำด้วย น่ารักจัง Triceratops
ท็อปใน Roblox กันวิ่งเลย เราจะไปดูหมอลำใกล้ถึงแล้ว เห็นไฟแล้วไหมโอ้โห สวยมาก ยืนดูตรงนี้นะลาสนุกจังเลย Triceratops เต้นด้วยสิ
ท็อปเราต้องหามังกรไฟให้เจอกล้อง ดูสิรอยเท่าใหญ่ขนาดนี้น่าจะของมันแน่ๆ ตามรอยไปเลยเฮียว้าว นั่นไง มันออกมาแล้วกัน ตามหาดรากอนบอลกัน วิ่งไปทางภูเขาเลย เร็วๆ เห็นแล้ว ลูกแรกอยู่ตรงนั้น ได้แล้ว เย้ ไปต่อนะอีกลูกอยู่ข้างสะพาน เก็บครบ2ลูกแล้ว
ท็อปเราออกลุยกันวิ่งเร็วมากๆเลยนะ เหมือนซาฟารีเลย เห็นป้ายแล้วตรงนั้นมีดวงจันทร์ใหญ่ด้วย อ้าว เหมือนจะเป็นเซเลอร์มูนจริงๆ
เซเลอร์มูน
เย้เจอแล้วดีใจ Triceratops ของเราสุดเท่เลยใช่ไหมไปวิ่งเล่นกันนะโอ้ยน่ารักจังขอบคุณนะขึ้นหลังเลยดีกว่าพร้อมนะไปกราววิ่งไปลุยทุ่งมองโกเลียกันดูภูเขาข้างหน้าโอ้โหสวย
เมืองทุ่งหญ้ามองโกเลียสวยมากเลย Triceratops ตัวนี้น่ารักจังไปวิ่งเล่นกันนะ เก่งมากเกาค้างให้หน่อยไปต่อเลย ดูวิวจากตรงนี้สิสวยสุดๆเลยใช่ไหมสนุก วิ่งเร็ว
ว้าว ตรงนี้มีวัดจิน
อุ้ยใครยืนอยู่หน้าเก๋ง
ข้าคือเปาบุญจิ้น ผู้พิพากษาแห่งไขเฟิง ยินดีต้อนรับเด็กน้อยและเจ้าไดโน
Triceratops ของเราเร็วมากวิ่งผ่านประตูทองอันใหญ่แล้วดูสิสวยมากเลย ระวังขั้นบันไดนะโดดโอ้พระราชวังต้องห้ามตอนเย็นงดงามสุดๆ มานั่งดูพระอาทิตย์ตกด้วยกันนะ
วิ่งเลยเจ้าหนาม99ใครวิ่งกับไดโนเสาร์
สวัสดีครับท่านเจงกิสข่านเจ้าสัตว์ประหลาดเขียวมาทำไม
นี่เพื่อนผมชื่อเจ้าหนามครับ
ล็อกแล้วนี่มันทิเบตจริง ๆ เลยนะ สวัสดีเจ้า Triceratops เพื่อนใหม่ของฉันพร้อมวิ่งไหม ไปกันเลย เร็วขึ้นอีกนิด ดูสิวิวสวยสุดๆไปเลย ข้างหน้านั้นมีหมู่บ้านด้วย
ท็อปตัวใหญ่เลยวิ่งกับเราได้ด้วย โอ้ตรงนั้นมีคนแต่งชุดสีทอง สวัสดีค่ะฮ่องเต้ยินดีต้อนรับสู่พระราชวังข้าคือฮ่องเต้แห่งแดนนี้ยินดีที่ได้ เจอข้าแล้วกับ Triceratops อยากเที่ยว ท็อปไปวิ่งกันนะ ดูเขาใหญ่ แต่ใจดีมากเลยร้องสิกรา
โอ้โหวิวสวิตสุดๆเลยข้ามสะพานนี้ระวังนะ ไปต่อๆถึงยอดแล้วดูภูเขาหิ
มานั่นสิวันนี้สนุกมาก
กันเราอยู่ที่โปรตุเกสแล้วดูพื้นลายคลื่นสวยมากเลยวิ่งตามมานะ Triceratops กรอมทางนี้มีรถรางด้วยระวังหน่อยนะโอ้โหมามองดูสะพานกับแม่น้ำสิสวยสุดๆเลย Triceratops เรามาถ่ายรูปตรง
Triceratops ล่ะ ไปวิ่งกันเถอะนะ วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิวสกอตแลนด์สวยมากเลย มีสะพานหินด้วย ไปข้ามกันดูสิทะเลสาบกับภูเขา
เย้ถึงยอดแล้ว Triceratops คำรามใหญ่เลยโหมา
เล่น Roblox กันวันนี้มีเพื่อนไดโนเสาร์ด้วย ไปเลย Triceratops วิ่ง ผ่านบ้านสีสวยๆแล้ว ข้ามสะพานเห็นทะเลด้วยนะ ตลาดตุรกีของกินเต็มไปหมดเลย ขึ้นมาดูวิวข้างบนสวยสุดๆสนุกมาก
ไปแล้วเจ้าดิโน Triceratops ของเราวิ่งในหุบเขาในป่าเลยเห็นภูเขาหิมะข้างหน้าไหมธงสีสีปลิวเต็มเลยสวยมาก ข้ามสะพานแขวนแล้วนะ จับให้แน่นนะดิโนโอ้โห
Triceratops ของเราวิ่งที่กำแพงหินใหญ่เหมือนจริงเลย นี่ไง ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนสาดน้ำเลยนะ โอ้โห วิวทะเลรายสุดๆ วิ่งลงเนินไป พร้อมกันเลย เจ๋งมาก เย้
เข้า map จอแดนแล้วว้าว Triceratops ตัวใหญ่มากวิ่งด้วยกันเลย เร็วสุดๆ ลมพัดทลายเต็มไปหมดนั่นไงเพชรราอยู่ตรงหน้าดูพระอาทิตย์กำลังตกสวยมากเลยบ๊ายบายแล้ว
ไดโนเสาร์มาแล้วไปวิ่งเล่นกันเถอะ
อุ้ยนุ่มมากเลยหยุดให้รู้นิดนึงนะ ไปต่อๆเร็วๆระวังหลุม โอ้กระโดดข้ามได้ด้วยเก่งสุดๆ เริ่มดูสิ
ข้างล่างเป็นเมืองยูเครนสวยมากเลยพระอาทิตย์กำลัง
ไปเล่น Roblox กันวันนี้มีเพื่อนไดโนเสาร์ด้วย ไปเลย Triceratops วิ่ง ผ่านบ้านสีสวยๆแล้ว ข้ามสะพานเห็นทะเลด้วยนะ ตลาดตุรกีของกินเต็มไปหมดเลย ขึ้นมาดูวิวข้างบนสวยสุดๆสนุกมาก
Triceratops พร้อมยังวิ่งไปเลยแล้วเที่ยวเชียร์กัน โอ้โหโบโซสวยมากเลยเร็วขึ้นอีกนิดเจ้าไดโน เอ๊ะไปถึงสะพานแล้วสนุกสุดๆเลย
เซราท็อป
วิ่งเร็วมากเลยนะ ดูสิ รถรางสีเขียวข้างหน้าเป็น เอาแล้ววิว สวยสุดๆเลยเย่บ๊ายบายทุกคน
Triceratops อยู่ใน map สเปนแล้ว วิ่งเร็วมากเลยดูสิ ข้างหน้าเป็นโบซ่าใหญ่เลยกระโดดข้ามน้ำพุด้วยนะ ว้าวลมแรงมีแต่กังหันลมเหมือนอยู่ลามันช้าเลย ข้างล่างเป็นทะเล Triceratops ของเราใหญ่สุดๆเลย ไปวิ่งกันเถอะหุยวิ่งผ่านประตูบรันเดนโบกแล้วขึ้นหลังหน่อยนะ ไปเลย ลมเย็นมากวิ่งข้ามสะพานไปฝั่งโน้นด้วย สนุกสุดๆไว้มาวิ่ง ดูสิ
Triceratops ของเรา มันวิ่งเร็วมากเลยขึ้นสะพานเชื่อมแล้วนะ โอ้โหวิวข้างล่าง สวยสุดๆไปถึงยอดเลย สวยมาก เอ๊
โอ้โห Triceratops ตัวใหญ่จริงๆเลยไปวิ่งเล่นกันเถอะ เสียงคำรามต่ำของ Triceratops วิ่งไปทางตึกแฟลตก่อนนะ เร็วอีกนิดเดี๋ยวข้ามถนนแล้ว เจอน้ำพุด้วยเอ๊ะน้ำพุสวยมากเลยขึ้นบันไดไปดู
แล้วค่ะ วันนี้อยู่กับไดโนเสาร์ Triceratops ตัวนี้เลย เดี๋ยวไปวิ่งเล่น map สรีลังกากันนะ โอ้โห วิ่งเร็วมาก ดูทางนั้นสิ มีสโตบ้าเขาใหญ่เลยข้ามสะพานไปทะเลกัน น่ารักมากเลยอ่ะ นั่งขี่ได้ด้วยวิวจากตรงนี้
ไต้หวันสวยมากเลย ดูตึกไทเป 10149 ไปกันเถอะ Triceratops วิ่งเล่นกัน ทางนี้ทางนี้ตลาดเต็มไปด้วย โคมแดงเลยกล้าวขึ้นเนินไปดูวิวกันเร็วๆโลก
วิ่งนะ Triceratops โอ้โห ถนนมีโคมไฟเต็มเลย สวยมากข้ามนาไปด้วยกันนะ ระวังน้ำเดี๋ยวลื่นสะพานไม่โยกโยกเลยวิวตรงนี้คือสุดยอดเห็นเกาะหินเต็มไปหมด ขอบคุณที่วิ่งเล่นกับเรา
พระราชวังข้างหน้า กรอก โอ้โห กระโดดข้ามได้ด้วยเจ๋งมาก ดูสิ ป้ายโซไฟนีออน สวยสุดๆ ว้าวพลูขึ้นแล้ว เยี่ยมไปเลยเพื่อน ขอบคุณที่มาวิ่งเล่น
เร็วๆตามมานะ เดี๋ยวทันรถบัสแน่เลย โอ้โห ดูวิวข้างบนสิ สวยมาก เก่งมากนะ เพื่อนขวัญใจจูราสสิกของเรา ยิงประตูเลยพระอาทิตย์ตกที่บราซิล สวยสุดๆเลยนะไทเซ
กับ Triceratops ของเราใน map ฟิลิปปินส์วิ่งเร็วกว่าเจฟนี่อีก ดูสิอู้ทะเลสวยมากเลย ขี่ไปต่อเลยนะ น่ารักสุดๆ ขอบคุณนะเพื่อนเขาใหญ่ เย้วิวสวยมากจ้า
ตัวใหญ่เลยไปวิ่งเล่นกันนะ เร็วๆเร็วตามมาเลย Triceratops ดูสิสะพานสีแดงยักษ์ซานฟรานซิสโกแล้วนะ ว้าวเมืองเต็มไปด้วยไฟสีสวยมาก นั่นไงเทพีสี
เมืองทุ่งหญ้ามองโกเลียสวยมากเลย Triceratops ตัวนี้ น่ารักจังไปวิ่งเล่นกันนะ เก่งมากเกาค้างให้หน่อยไปต่อเลย ดูวิวจากตรงนี้สิสวยสุดๆเลยใช่ไหมสนุก
สามเขาวิ่งเร็ว
ว้าว ตรงนี้มีวัดจิน
ใครยืนอยู่หน้าเก๋ง
ข้าคือเปาบุญจิ้น ผู้พิพากษาแห่งไขเฟิง ยินดีต้อนรับเด็กน้อยและเจ้าไดโน
เซราทอปของเราเร็วมากวิ่งผ่านประตูทองอันใหญ่แล้วดูสิสวยมากเลย ระวังขั้นบันไดนะโดดโอ้พระราชวังต้องห้ามตอนเย็นงดงามสุดๆมานั่งดูพระอาทิตย์ตกด้วยกันนะ
ท็อปตัวใหญ่เลยวิ่งกับเราได้ด้วย โอ้ตรงนั้นมีคนแต่งชุดสีทอง สวัสดีค่ะฮ่องเต้ยินดีต้อนรับสู่พระราชวังค่ะคือฮ่องเต้แห่งแดนนี้ยินดีที่ได้ เจอค่ะแล้วกับ Triceratops อยากเที่ยว
มองโกเลียสวยมากเลย Triceratops ตัวนี้ น่ารักจังไปวิ่งเล่นกันนะ เก่งมากเกาค้างให้หน่อยไปต่อเลย ดูวิวจากตรงนี้สิสวยสุดๆเลยใช่ไหมสนุก
เจ้าสามเขาวิ่งเร็ว
ว้าว ตรงนี้มีวัดจิน
ใครยืนอยู่หน้าเก๋ง
ข้าคือเปาบุญจิ้น ผู้พิพากษาแห่งไขเฟิง ยินดีต้อนรับเด็กน้อยและเจ้าไดโน
วิ่งเลยเจ้าหนาม99ใครวิ่งกับไดโนเสาร์
สวัสดีครับท่านเจงกิสข่านจะมาสัตว์ประหลาดเขียวมาทำไม
นี่เพื่อนผมชื่อเจ้าหนามครับ
กันเลย Triceratops ของเราเร็วมากวิ่งผ่านประตูทองอันใหญ่แล้วดูสิสวยมากเลย ระวังขั้นบันไดนะโดดโอ้พระราชวังต้องห้ามตอนเย็นงดงามสุดๆมานั่งดูพระอาทิตย์ตกด้วยกันนะ
ตัวใหญ่เลยวิ่งกับเราได้ด้วย โอ้ตรงนั้นมีคนแต่งชุดสีทอง สวัสดีค่ะฮ่องเต้ยินดีต้อนรับสู่พระราชวังค่ะคือฮ่องเต้แห่งแดนนี้ยินดีที่ได้ เจอค่ะแล้วกับ Triceratops อยากเที่ยว
แล้วนี่มันทิเบตจริง ริงๆเลยนะ สวัสดีเจ้า Triceratops เพื่อนใหม่ของฉันพร้อมวิ่งไหม ไปกันเลย เร็วขึ้นอีกนิด ดูสิวิวสวยสุดๆไปเลย ข้างหน้านั้นมีหมู่บ้านด้วย
ไดโนเสาร์กันเราอยู่ที่โปรตุเกสแล้วดูพื้นลายคลื่นสวยมากเลยวิ่งตามมานะ Triceratops กรอมทางนี้มีรถรางด้วยระวังหน่อยนะโอ้โหมามองดูสะพานกับแม่น้ำสิสวยสุดๆเลย Triceratops เรามาถ่ายรูปตรง
ไปวิ่งกันเถอะนะ วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิวสกอตแลนด์สวยมากเลย มีสะพานหินด้วย ไปข้ามกันดูสิทะเลสาบกับภูเขา
เย้ถึงยอดแล้ว Triceratops คำรามใหญ่เลยโหมา Triceratops ไปวิ่งกันนะ ดูเขาใหญ่ แต่ใจดีมากเลยร้องสิกรา
โอ้โหวิวสวิตสุดๆเลยข้ามสะพานนี้ระวังนะ ไปต่อถึงยอดแล้วดูภูเขาหิ
มานั่นสิวันนี้สนุกมาก
ไปเล่น Roblox กัน วันนี้มีเพื่อนไดโนเสาร์ด้วย ไปเลย Triceratops วิ่ง ผ่านบ้านสีสวยๆแล้ว ข้ามสะพานเห็นทะเลด้วยนะ ตลาดตุรกีของกินเต็มไปหมดเลย ขึ้นมาดูวิวข้างบนสวยสุดๆสนุกมาก
ดิโน Triceratops ของเราวิ่งในหุบเขาในป่าเลยเห็นภูเขาหิมะข้างหน้าไหมธงสีสีปลิวเต็มเลยสวยมาก ข้ามสะพานแขวนแล้วนะ จับให้แน่นนะดิโนโอ้โห
เจ้า Triceratops ของเราวิ่งที่กำแพงหินใหญ่เหมือนจริงเลย นี่ไงทะเลเมดิเตอร์เรเนียนสาดน้ำเลยนะ โอ้โหวิวทะเลรายสุดๆ วิ่งลงเนินไป พร้อมกันเลย เจ๋งมาก เย้
เข้า map จอแดนแล้วว้าว Triceratops ตัวใหญ่มากวิ่งด้วยกันเลย เร็วสุดๆ ลมพัดทลายเต็มไปหมดนั่นไงเพชรราอยู่ตรงหน้าดูพระอาทิตย์กำลังตกสวยมากเลยบ๊ายบายแล้ว
ไปเล่น Roblox กัน วันนี้มีเพื่อนไดโนเสาร์ด้วย ไปเลย Triceratops วิ่ง ผ่านบ้านสีสวยๆแล้ว ข้ามสะพานเห็นทะเลด้วยนะ ตลาดตุรกีของกินเต็มไปหมดเลย ขึ้นมาดูวิวข้างบนสวยสุดๆสนุกมาก
มาแล้ว ไปวิ่งเล่นกันเถอะ
อุ้ยนุ่มมากเลยหยุดให้รู้นิดนึงนะ ไปต่อๆเร็วๆระวังหลุมโอ้กระโดดข้ามได้ด้วยเก่งสุดๆเริ่มดูสิ
ข้างล่างเป็นเมืองยูเครนสวยมากเลยพระอาทิตย์กำลัง
Triceratops ของเราไปวิ่งเล่นกันไปทางนู้นตรงไปที่มารีนาเบย์เลยเร็วๆวิ่งเท้าไดโนเสาร์ทันไหมเนี่ยฮ่าฮ่าโอ้โหเห็นสิงโตพ่นน้ำแล้วเดี๋ยวข้ามสะพานนี้ก่อนนะว้าววิวเมืองสวยมากเยี่ยม
Triceratops โอ้โห ถนนสวยมากวิ่งในนาข้าวแล้วเย็นสุดๆเลยใช่ไหมนั่นไงโบโรบูดูใหญ่มากเลย วิวข้างบนสวยสุดๆ ไปทะเลต่อกันนะวันนี้สนุกมากขอบคุณนะเพื่อนไดโนเสาร์ ท็อปของเราวิ่งเร็วมากเลย โอ้อันนั้นวัดอะไรเหมือนแองกอร์วัดเลย ข้ามสะพานไม่ไปเลย ถึงแล้วนะน่ารักจังเลย เย่สำเร็จแล้วค่ะขี่กับ Triceratops ใน map
ไปแล้ว Triceratops ของเรา
ออกวิ่งแล้วเร็วมากเลยอ่ะ เจดีย์ทองอยู่ข้างหน้าสวยมากๆ ข้ามสะพานไประวังนะ เย้ทุ่งนาเขียวๆ เต็มเลยพลังงานเต็มพระอาทิตย์ตกแล้วนั่งดูตรงนี้แป๊บนึง เราในเกม Roblox แล้วดูสิ Triceratops ตัวนี้น่ารักมากๆ เราไปวิ่งเล่นกันเถอะสะพานไม้ไผ่ข้างหน้าระวังลื่นนะถึงพระธาตุหลวงแล้วสวยมากเลยลูสวิวตรงนี้สุดยอดเลยเห็นแม่น้ำโขงด้วย
ไดโนเสาร์กันนะ มาแล้ว Triceratops ตัวเบอร์เริ่มเลยน่ารักจัง วิ่งซีวิ่งเร็วมากๆ โอ้โห ข้างหน้าเป็นมัสยิดทองสวยสุดๆ ข้ามสะพานไม่ไปเลย นี่ไงหมู่บ้านน้ำของบรูนี่วิวตัว Triceratops 1 2 3ลุยเลย โอ้โห วิวสวยมาก เห็นตึกแฝดแล้วตรงนี้ มีป้ายต้อนรับด้วยน่ารักจัง ไปต่อกันนะวิ่งขึ้นเนินเลย ยอดวิวสุดๆเลยใช่ไหมเจ้าได
กับเจ้า Triceratops ค่ะ เราจะไปวิ่งเล่นหนีซอมบี้กันนะไปเลยเพื่อน โอ้ยซอมบี้มาแล้ววิ่งวิ่งวิ่งดีมากเจ้าขมงซอมบี้กระเด็นเลย high five หน่อยรอดแล้วค่ะ สนุกสุดๆ ไปเลยเจอกันใหม่นะบ๊ายบาย
เราพร้อมแล้วไปวิ่งเล่นใน map ประเทศไทยกันเถอะ ดูนั่นวัดทองใหญ่มากเลยแวะผ่านตลาดน้ำก่อนนะ มีผลไม้เต็มไปหมดเลย โอ้ข้ามสะพานไม่เรียบร้อยไปลุยต่อที่ทุ่งนาวิวตรงนี้สวย
เซราทอปพร้อมยังกล้า วิ่งให้สุดทางนะกระโดด หลบควายป๋าป๋าไปทางขวาถึงเส้นชัยแล้ว เยี่ยมมากเลยเจ้าเขากล้า เซราท็อปวิ่ง ระวังพวกมินเนี่ยนข้างหน้า กระโดดมังกรมาแล้ว เร็วๆ ไฟตามมาแล้ว ถึงแล้วเราชนะแล้ว เย้ ท็อปของเราเห็นเหรียญตรงนั้นไหมเก็บให้หมดกล้า ระวังพวกเหลืองๆโกติดาบโหชน กระเด็นเลย โอ้ยมังกรมาแล้วกระโดดเย่ถึงประตู
Triceratops เราจะวิ่งเล่นใน Roblox ด้วยกันนะก้า วิ่งเลย ประตูนั้นเขียนว่าอินเดียไปดูซิกระโดดว้าว ข้างหน้าคือทัชมาหาลเลยตลาดสีสวยมากกิน
ท็อปวิ่งฟ้าด้านการระวังตัวยักษ์นั่นนะ โอ้กระโดดโห ข้ามถ้วยหมุนได้ด้วย ไปต่อต่อสไลด์สายลุงแล้วเหลืออีกนิดเดียวถึงเส้นชัยแล้วนะ เย่เราชนะแล้วดิ
ไปแล้วตอนนี้เราอยู่ใน Roblox กับไดโนเสาร์ตัวนี้เลยวิ่งสิวิ่งระวังมินเนี่ยนข้างหน้าโดดข้างว้าวเกือบตกแล้วเย่ผ่านด้านเสร็จแล้วมาถึงอังกฤษดูบิ๊กเบนสิใหญ่มากเลยถ่ายรูปกับโกโก้หน่อยนะแล้วมี
อ้าวเมืองทุ่งหญ้ามองโกเลียสวยมากเลย Triceratops ตัวนี้น่ารักจังไปวิ่งเล่นกันนะเก่งมากเกาค้างให้หน่อยไปต่อเลย ดูวิวจากตรงนี้สิสวยสุดๆเลยใช่ไหมสนุก เจ้าสามเขาวิ่งเร็ว
ว้าว ตรงนี้มีวัดจิน
อุ้ยใครยืนอยู่หน้าเก๋ง
ข้าคือเปาบุ้นจิ้น ผู้พิพากษาแห่งไขเฟิง ยินดีต้อนรับเด็กน้อยและเจ้าไดโน
Triceratops ของเราเร็วมากวิ่งผ่านประตูทองอันใหญ่แล้วดูสิสวยมากเลย ระวังขั้นบันไดนะโดดโอ้พระราชวังต้องห้ามตอนเย็นงดงามสุดๆ มานั่งดูพระอาทิตย์ตกด้วยกันนะ
วิ่งเลยเจ้าหนาม99ใครวิ่งกับไดโนเสาร์
สวัสดีครับท่านเจงกิสข่านเจ้าปราสาทประหลาดเขียวมาทำไม
นี่เพื่อนผมชื่อเจ้าหนามครับ
ล็อกแล้วนี่มันทิเบตจริง ๆ เลยนะ สวัสดีเจ้า Triceratops เพื่อนใหม่ของฉันพร้อมวิ่งไหม ไปกันเลย เร็วขึ้นอีกนิด ดูสิวิวสวยสุดๆไปเลย ข้างหน้านั้นมีหมู่บ้านด้วย
อ้าว Triceratops ตัวใหญ่เลย วิ่งกับเราได้ด้วย โอ้ตรงนั้นมีคนแต่งชุดสีทอง สวัสดีค่ะฮ่องเต้ยินดีต้อนรับสู่พระราชวังข้าคือฮ่องเต้แห่งแดนนี้ยินดีที่ได้ เจอข้าแล้วกับ Triceratops อยากเที่ยว
สวัสดีครับ ขยับเลยครับ สวัสดีกันยังเนี่ย สวัสดียังครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเฟล
แล้ว Triceratops ไปวิ่งกันนะ ดูเขาใหญ่ แต่ใจดีมากเลยร้องสิกรา
โอ้โหวิวสวิตสุดๆเลยข้ามสะพานนี้ระวังนะ ไปต่อถึงยอดแล้วดูภูเขาหี
มานั่นสิวันนี้สนุกมาก
Triceratops ล่ะ ไปวิ่งกันเถอะนะ วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิวสกอตแลนด์สวยมากเลย มีสะพานหินด้วย ไปข้ามกันดูสิทะเลสาบกับภูเขา
เย้ถึงยอดแล้ว Triceratops คำรามใหญ่เลยโห
เจอกันเราอยู่ที่โปรตุเกสแล้วดูพื้นลายคลื่นสวยมากเลยวิ่งตามมานะ Triceratops กรอมทางนี้มีรถรางด้วยระวังหน่อยนะโอ้โหมามองดูสะพานกับแม่น้ำสิสวยสุดๆเลย Triceratops เรามาถ่ายรูปตรงสวัสดีพ่อยังไอเฟลสวัสดียังลูกสวัสดียังครับ ไปปิดประตูด้วยเฟลปิดประตูด้วยลูก
ไปเล่น Roblox กัน วันนี้มีเพื่อนไดโนเสาร์ด้วย ไปเลย Triceratops วิ่ง ผ่านบ้านสีสวยๆแล้ว ข้ามสะพานเห็นทะเลด้วยนะ ตลาดตุรกีของกินเต็มไปหมดเลย ขึ้นมาดูวิวข้างบนสวยสุดๆสนุกมาก
ล่ะไปวิ่งกันเถอะนะ วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิวสกอตแลนด์สวยมากเลยมีสะพานหินด้วย ไปข้ามกันดูสิทะเลสาบกับภูเขา
เย้ถึงยอดแล้วไทรเซอร์เข้าความลับใหญ่เลยโหเจ้าดิโน Triceratops ของเราวิ่งในหุบเขาในป่าเลยเห็นภูเขาหิมะข้างหน้าไหมธงสีสีปลิวเต็มเลยสวยมาก ข้ามสะพานแขวนแล้วนะ จับให้แน่นนะดิโนโอ้โหมันไปเล่น Roblox กัน วันนี้มีเพื่อนไดโนเสาร์ด้วย ไปเลย Triceratops วิ่ง ผ่านบ้านสีสวยๆแล้ว ข้ามสะพานเห็นทะเลด้วยนะ ตลาดตุรกีของกินเต็มไปหมดเลย ขึ้นมาดูวิวข้างบนสวยสุดๆสนุกมาก
เข้า map จอแดนแล้วว้าว Triceratops ตัวใหญ่มากวิ่งด้วยกันเลย เร็วสุดๆ ลมพัดทลายเต็มไปหมดนั่นไงเพชรราอยู่ตรงหน้าดูพระอาทิตย์กำลังตกสวยมากเลยบ๊ายบายแล้ว
ของเราวิ่งที่กำแพงหินใหญ่เหมือนจริงเลย นี่ไง ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนสาดน้ำเลยนะ โอ้โห วิวทะเลรายสุดๆ วิ่งลงเนินไป พร้อมกันเลย เจ๋งมาก เย้
ไดโนเสาร์มาแล้ว ไปวิ่งเล่นกันเถอะ
อุ้ยนุ่มมากเลยหยุดให้รู้นิดนึงนะ ไปต่อๆเร็วเร็วระวังหลุมโอ้กระโดดข้ามได้ด้วยเก่งสุดๆ เริ่มดูสิ
ข้างล่างเป็นเมืองยูเครนสวยมากเลยพระอาทิตย์กำลัง ยังวิ่งไปเลยแล้วเที่ยวเชียร์กัน โอ้โห โบโซสวยมากเลยเร็วขึ้นอีกนิดเจ้าไดโน เอ๊ะไปถึงสะพานแล้วสนุกสุดๆเลย
เอ้ย Triceratops วิ่งเร็วมากเลยนะ ดูสิ รถรางสีเขียวข้างหน้าเป็น เอาแล้ววิว สวยสุดๆเลยเย่บ๊ายบายทุกคน
เรากับ Triceratops อยู่ใน map สเปนแล้ว วิ่งเร็วมากเลยดูสิ ข้างหน้าเป็นโบซ่าใหญ่เลยกระโดดข้ามน้ำพุด้วยนะ ว้าวลมแรงมีแต่กังหันลมเหมือนอยู่ลามันช้าเลย ข้างล่างเป็นทะเล
ไดโนเสาร์ Triceratops แล้วนะ วิ่งใน map ประเทศอิตาลีเลย ดูน้ำพุสวยมากไปกันเถอะเพื่อน วิ่งเร็ว โอ้โหร้านกาแฟข้างทางน่ารักสุดๆนั่นไงคอเรา
Triceratops ของเราใหญ่สุดๆเลย ไปวิ่งกันเถอะหุยวิ่งผ่านประตูบรันเดนโบกแล้วขึ้นหลังหน่อยนะ ไปเลย ลมเย็นมากวิ่งข้ามสะพานไปฝั่งโน้นด้วย สนุกสุดๆไว้มาวิ่ง ดูสิ
Triceratops ของเรา มันวิ่งเร็วมากเลยขึ้นสะพานเชื่อมแล้วนะ โอ้โห วิวข้างล่าง สวยสุดๆไปถึงยอดเลย สวยมาก เอ๊
เซราทอปตัวใหญ่จริงๆเลยไปวิ่งเล่นกันเถอะ เสียงคำรามต่ำของ Triceratops วิ่งไปทางตึกแฟลตก่อนนะ เร็วอีกนิดเดี๋ยวข้ามถนนแล้ว เจอน้ำพุด้วยเอ๊ะน้ำพุสวยมากเลยขึ้นบันไดไปดู
ค่ะวันนี้อยู่กับไดโนเสาร์ Triceratops ตัวนี้เลยเดี๋ยวไปวิ่งเล่น map สรีลังกากันนะ โอ้โหวิ่งเร็วมากดูทางนั้นสิมีสโตบ้าเขาใหญ่เลยข้ามสะพานไปทะเลกันน่ารักมากเลยอ่ะนั่งขี่ได้ด้วยวิวจากตรงนี้ โอ้โห map ไต้หวันสวยมากเลย ดูตึกไทเป 1014เก้าไปกันเถอะ Triceratops วิ่งเล่นกันทางนี้ทางนี้ตลาดเต็มไปด้วยโคมแดงเลยกล้าวขึ้นเนินไปดูวิวกันเร็วๆโลกไปแล้วนะ เราเข้ามาใน map มอลดีฟแล้วมาดูกันโอ้ยนี่ไง Triceratops สีฟ้าเพื่อนเราวิ่งด้วยกันเลยโต๊ะไม่ยาวมากวิ่งลงหาดแล้วเห็นน้ำใสๆไหมสวยสุดๆกระโดดลงน้ำเลยโชว์เย็นมากเลยพระอาทิตย์กำลังตก
Triceratops โอ้โห ถนนมีโคมไฟเต็มเลย สวยมากข้ามนาไปด้วยกันนะ ระวังน้ำเดี๋ยวลื่นสะพานไม่โยกโยกเลยวิวตรงนี้คือสุดยอด เห็นเกาะหินเต็มไปหมด ขอบคุณที่วิ่งเล่นกับเรา
ไปดูพระราชวังข้างหน้า กรอก โอ้โห กระโดดข้ามได้ด้วย เจ๋งมาก ดูสิ ป้ายโซไฟนีออน สวยสุดๆ ว้าว พลูขึ้นแล้ว เยี่ยมไปเลยเพื่อน ขอบคุณที่มาวิ่งเล่น
ท็อปเร็วๆตามมานะ เดี๋ยวทันรถบัสแน่เลย โอ้โห ดูวิวข้างบนสิ สวยมาก เก่งมากนะ เพื่อนขวัญใจจูราสสิกของเรา ยิงประตูเลยพระอาทิตย์ตกที่บราซิล สวยสุดๆเลยนะไทเซอร์
วิ่งนะ Triceratops โอ้โห ถนนมีโคมไฟเต็มเลย สวยมากข้ามนาไปด้วยกันนะ ระวังน้ำเดี๋ยวลื่นสะพานไม่โยกโยกเลยวิวตรงนี้คือสุดยอด เห็นเกาะหินเต็มไปหมด ขอบคุณที่วิ่งเล่นกับเรา
โหไดโนเสาร์ตัวใหญ่เลย ไปวิ่งเล่นกันนะ เร็วๆเร็วตามมาเลย Triceratops ดูสิสะพานสีแดงยักษ์ซานฟรานซิสโกแล้วนะ ว้าวเมืองเต็มไปด้วยไฟสีสวยมาก นั่นไงเทพีสี
Triceratops ของเราใน map ฟิลิปปินส์วิ่งเร็วกว่าเจฟนี่อีก ดูสิหูทะเลสวยมากเลย ขี่ไปต่อเลยนะ น่ารักสุดๆ ขอบคุณนะเพื่อนเขาใหญ่ เย้วิวสวยมากจ้ะ
ตัวใหญ่เลย Triceratops ของเราไปวิ่งเล่นกันไปทางนู้นตรงไปที่มารีนาเบย์เลยเร็วๆวิ่งเท้าไดโนเสาร์ทันไหมเนี่ยฮ่าฮ่าโอ้โหเห็นสิงโตพ่นน้ำแล้วเดี๋ยวข้ามสะพานนี้ก่อนนะว้าววิวเมืองสวยมากเยี่ยม